5 6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8
หยุดต่อไป3บล็อก
เอาบล็อกที่4เลยนะ
no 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 บล็อก
1 2 3
1 2 3ก่อนรอบหนึ่งเพราะว่า4มันจะยาก
1 2 3และ4 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1และ2 3 4 5 6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8
หยุดเวลาหยุดให้ขาซ้ายจมขาขวาลอยไว้ขาขวาลอยไว้คำว่าซ้ายจมคือ
น้ำหนัก
น้ำหนักก็บอกสิ
ลงน้ำหนัก
ลงน้ำหนักนี่ต้องเชื่อฟังครูลงน้ำหนักขาซ้ายขาขวาขยับไว้
ไอ้แม่ แม่
1 2 3ใหม่พี่สุหนึ่งหน้านี้หน้านี้หน้านี้
เริ่มขาขวา1 2 3และ4 5 6 7และ8 1และ2 3 4 5 6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8ขาขวาจะอยู่หน้า
1 2 3และ
ขาขวาอยู่หน้า
รอบขาบล็อก3ขายังไม่ถูกเอาบล็อกใหม่3บล็อกใหม่5 6 7 8
1 2 3และ
4สวย
5 6 7และ8 1และ2 3 4 5 6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8
หยุดต่อด้วยบล็อกต่อไปเลยค่ะ
บล็อก4ถอยขวานะ
ถอยขวา
1 2 3และ4
ถอยซ้าย
5 6 7และ7และ
พี่สุบล็อกนี้แหละที่เขาจะงง
ใช่ใช่ใช่งงบล็อกนี้
บล็อกนี้แหละเขางงกันทุกคนเลยถอยขวาและถอยซ้ายค่ะถอยขวาและถอยซ้ายช้า
1 2 3และ4
ถอยซ้าย
5ถอยซ้าย5 6 7และ8
แม่ว่าเอาใหม่ค่ะเอาใหม่
เอาใหม่นะ
เอาหันหน้าไปทางนู้น
บล็อกที่3มันจบที่ขาขวาอยู่ข้างหน้าใช่ไหมถอยขวา1 2 3และ4ถอยซ้าย5 6 7และ8
7และ8 7และ8
เอาใหม่ค่ะทีนี้ค่ะทีนี้ถอยขวา
มีลูกหลาน
ถอยขวาค่ะถอยขวาแล้วถอยซ้ายเดี๋ยวถอย หันหน้าทางนี้มองทางนี้หันหน้าทางนู้นมองทางนู้นอ้าวเริ่ม 1 2 3
และสี่
5 6 7 และ 8บอกหันหน้านู้นให้มองทางนู้นหันหน้านี้ให้มองทางนี้เอาบล็อกนี้ให้คล่องก่อนยังบล็อกไม่ได้เลยพี่สุเอาใหม่5 6 7 8เอาบล็อกเดียว
2 3และสี่ 5 6
เตะ
7และแปด
อีกรอบ ถอยขวาเริ่ม
1
2 3 และ 4ถอย
6 7และแปด
รอบอีกรอบอีกรอบยังไม่คล่อง
1
2
3และสี่ 5 6 7และแปด
รอบ
1 2 3และสี่
ถอยซ้าย
6
สลัดซ้าย
แปด
สลัดซ้ายแตะขวาถอยอีกรอบหนึ่ง
1
2 3
และสี่ 5 6 7และแปด
อีกทีหนึ่งนะอีกรอบกลับไปทางนู้นเดี๋ยวต่อด้วยอะไรนะ
แล้วก็ต่อด้วย1 2 3 4
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเริ่มนู้นเลย1 2 3 4ก่อนอันนี้บล็อกสุดท้ายง่าย แต่บางคนก็ไม่เข้าใจ5 6 7 8เตะ
1 2 3และสี่ 5 6 7และแปด 1และสอง 3 4 5 6 7และแปด 1 2 3และสี่ 5 6 7และแปด 1 2 3และสี่ 5 6 7และแปด
นี้ต่อไปเอาขานี้ขึ้นไป 1 2 3 4ตัว X เป็นตัว X
แต่ในคลิปเขาไม่ไขว้
ทำ ก็น่าจะภาษาเขา
1 2 3 4 5 6 7
ใช่โอเคงั้นเอาใหม่ไม่ต้องไหว เอาใหม่ค่ะเป็นรูปตัวเนี้ยเป็นหลังคา เป็นรูปสามเหลี่ยมดูค่ะ1 2 3 4 5และ6 5 7และ8อันนี้ง่ายกว่า อีกทีนึงเอาใหม่นะคะ จบไปอย่างนี้บล็อกท้ายบล็อกที่5 1 2 3 4 5และ6 7และ8ขึ้นบล็อกหนึ่งเลย
1 2 3และสี่ 5 6 7และแปด 1และสอง 3 4 5 6 7และแปด 1 2 3และสี่ 5 6 7และแปด 1 2 3และสี่ 5 6 7และแ
ชิดค่ะชิดหยุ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 ดทางนี้ไม่ได้ หนึ่งเป็นรูปสามหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าและหก เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ สี่แล้ววางเลยค่ะ หนึ่งสองสามสี่ วางน้ำหนักลงไม่งั้นจะงง ไม่ต้องย่อค่ะไม่ต้องย่อแบบ ไปธรรมดาหนึ่งสองสามสี่ ห้าและหก
จบ
ทำขาให้เหมือนกันทำขาให้เหมือนกัน
ทั้งนับทั้งทำเก่ง
ก้าวชิดขึ้นก้าวชิดลง
ใช่ใช่ขึ้นแล้วก็ต้องลง
ก้าวชิดลงแล้วก็ก้าวชิดขึ้นก้าวชิดขึ้นแล้วก้าวชิดลง ต้องช่วยเลย หันหน้ามาค่ะเดี๋ยวเปิดเพลงให้ก่อนถ้าติดตรงไหนเดี๋ยวปิดให้ ยังไม่
อ๋อคนถ่ายอยู่นู่น นู่นนะ แอบถ่าย วะ
ตรงนั้นแดดหน้ากล้อง
แหมคนถ่ายไปตั้งไกลเลยพี่หมู
อ๋อไม่ต้องไปยุ่งกับเขากล้องเขาเยอะ นี่อยู่นี่
อ๋อนี่ของเขาด้วยเหรอ
วันนั้นมีต้องกล้องใกล้ใต้กระโปรงไปด้วย
ขออนุญาตดูนะคะเท้าบวมอยู่
อ่า
5 6 7 8
โอการดาฝากมาหาพี่เธอ อย่าตะเลิกรีบหนีไป โอ้ที่รักเจ้ามากแค่ไหน ที่ยังยกให้ไร่ตั้ง2 ตารางวา บ้านของเรามันก็ไม่ใหญ่ไม่โต เป็นตึกบางกะโลแต่ยังไม่มุงหลังคาเจ้าอยู่ในบ้านใช่ไหมแก้วตา จากที่ย้ายมาอยู่หลังคาสีแดงที่เที่ยวถามหาไม่เจอขวัญตาสักทีกรุงเทพเดี๋ยวนี้มันมีแต่สีและแสง มันรันทดหมดเรี่ยวหมดแรง
ได้ไหมคะเขางงตรงนี้
มันงงอยู่เนี่ย
ตอนกลับ เดี๋ยวพี่สุ ตอนกลับให้จำมือให้จำมือ
อยู่ๆพี่สุมานี่
ไม่ใช่ของพี่สุ
ให้จับมือ
เริ่มไม่อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาบล็อกหนึ่ง
1 2
และ 4 5 6 7 และ8บล็อก2แล้วหยุดนะคะ
4 1 และ 2 3 4
5 6 7และไหนคะที่ไหนซ้ายมือ
ซ้ายนี่ไงมันจะ
หมุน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 ขวาแต่มาทางซ้าย
ใช่
เพราะมันงงไงอ่ะเอาใหม่เอาใหม่อะไรนะ
เข้าไปอยู่ติดกัน
อันนี้รู้ไล่อันนี้รู้ไม่ไล่รู้ไล่อันนี้รู้ไม่ไล่รู้ไล่
รู้ไล่โอเคดู
ให้จำว่าไปทางซ้ายมือ5 6 7 8
1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8
ไปไปเครื่องร้อนเครื่องร้อนเครื่องร้อน
โอเค
ดูมาแล้ว
เจ้าหมูเก่ง
เขาดูมาแล้วเขาสุดยอด
เจ้าหมวยแกไว
ช้าๆนะใจเย็นนะวัยรุ่น5 6 7 8
1 2
ช้าๆดูว่านะ
4 7 และ 8
1 และ 2 3 4 5 6 7 และ 8
1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4
ไม่ใช่ไม่ใช่ถอยซ้ายก่อน
อีกรอบหนึ่งกลับมาทิศนี้จบเดี๋ยวจบด้วยทิศนี้ค่ะเดี๋ยวจบด้วยทิศนี้โอเคได้แล้วนะมั่วเอานะ
เมื่อวานตอนเปิดเพลงใหม่ๆ
ทำไมก็เป็นกันได้เลย
หมุนรอบแรกไปทางซ้ายมือของตัวเองหมุนรอบที่สองกลับหลังหันแค่นั้นเองสะบัดเตะแบบเตะแค่ไม่ใช่เตะแบบนี้
ไม่ใช่เมื่อวานพี่ซิวเตะไม่ใช่เตะไม่ต้องเตะสะบัด
ไม่ต้องไปตามเขาไม่ต้องไปตามเขา
ไม่ว่าเขาเตะไม่ถูกเตะ
เขาทำถูกหมดเลย
เตะอย่างนี้อย่างนี้
เตะเฉียงเตะเฉียงเฉียงสมมุติว่าไปทางขวาเตะซ้ายไปทางซ้ายเตะขวา
งอขาไม่เตะยืดนี้นะเตะนี้อย่างนี้
อันนี้ถุงตีนหรือถุงมือใครวะเนี่ย
และ 4 5 6 7 และ 8 1 และ 2 3 4
อะไรอะไรเนี่ย
ถุงแขนมันร้อนใส่แล้วมันร้อน
1 3 และ 4 5 เดี๋ยวจะถ่ายคลิปแล้วนะคะใครติดตรงไหน
แล้วก็ถอยขวา
ติดทุกตรง
เดี๋ยวให้คากิมาจัดการ
3 4
หมาคูเพนใช่ไหมเหมือนที่บ้านเลยอ่ะหน้าย่นใช่
โอเคถ่ายได้แล้วนะคลิปแล้วนะแต่คลิปอื่น non-stop แล้วนะผู้กำกับนั่งหลับไปแล้วมั้ง Are you ready? ถ่ายแล้วนะ
แดดมา แดด
แดดร้อนเหรอ แดดร้อนมานี่ไหมล่ะถ่ายคลิปสวยกว่า
1 2 3
ไอ้เนี่ยมาตรงนี้สวยกว่า
7 8
อ้าวตกลงตรงนี้เหรอ มายืนทางนี้ทางนี้มาถ่ายยากหันหน้าอย่างนี้ เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานเนี่ย เล็ก น้องแป๋ว ตอนนี้อัดวิดีโอนอนสับอยู่ค่ะ ของครูเพนตัดต่อได้แต่เครื่องนั้นตัดต่อไม่ได้นะบอกซะก่อน สามแถวได้เลยค่ะสามแถวได้เลย สามแถวได้เลยค่ะ เอาจริงแล้วนะ ก่อนนะคะ เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่ง เดี๋ยว เจ๊หมวยขอรอบหนึ่งเจ๊หมวยสลับกับน้องปุ๋มขอรอบหนึ่งเดี๋ยวกลับที่เดิมเดี๋ยวเพลงต่อไปเดี๋ยวปุ๋มกลับที่เดิม อะไรนะ อ๋อ มืออาชีพ แป๊บนึง หลับตายังเต้นได้เลย หมายถึง ไม่เข้าใจ
ว่ารูปแบบไอ้กล้องถ่ายถึงไหมคะ ถ่ายถึงไหม
ถึงค่ะ
ตรงนี้แถวถ่ายตรงนี้
อ๋อได้ค่ะ
หน้าแหละ
ได้เลย เอางั้นเปลี่ยน งั้นน้องเล็กมายืนนี่เลยค่ะ เจลียืนเลยเจลียืนเลยเจลีมืออาชีพอยู่แล้ว เจลียืนเลยค่ะ น้องเล็กมานี่อีกนิดนึง สามคนได้แต่เจลีอ่ะจะยืนไม่ได้เถิบมาอีกเถิบมาอีก น้องเล็กเดี๋ยวเตะเอาอันนี้แล้วกันนะ ตรงนั้นได้อีกคน ได้ ถูกดีมาก แล้วเดี๋ยวเวลาเต้นมันเละเองอ่ะไม่ต้องกลัว
โอกาสดาวกลับมาหาพี่เธอ อย่าตะเลยรีบหนีหนีไป โอ้ที่รักเจ้ามากแค่ไหนที่ยังยกให้ไร่ตั้ง2 ตารางวา บ้านของเรามันก็ไม่ได้ไม่โต ถึงตึกบางกะโลก็ยังไม่มุงหลังคาเธออยู่ไม่ได้ ใช่ไหมแก้วตา อยู่จากที่ยามันอยู่หลังคาสีแดงที่เที่ยวตามหาไม่เจอหลังคาสักทีกรุงเทพเดี๋ยวนี้นั้นมีแต่สีแสงตรงกลางโค เที่ยวลมแรงตามหาแม่ไอ้แดงหรือยังไม่เห็นจะเจอรีบกลับเถิดนามามุงหลังคาด้วยกันไม่ต้องอายกันเพราะมีแต่ฉันกับเธอ กลางคืนนอนฝันกลางวันนอนเพ้อดึกดึกละเมออิงอ่อนน้ำหาลม โอกาสดา กลับมาหาพี่เธอ อย่าตะเลิกรีบหนีไป โอ้ที่รักเจ้ามาแค่ไหน ที่ยังยกให้ไรตั้ง2,000 วา บ้านของเรามันก็ไม่ใหญ่ไม่โต เป็นตึกบางเกาแต่ยังไม่มุงหลังคาเธออยู่ไม่ได้ ใช่ไหมแก้วตา จึงจากพี่ยามาอยู่หลังคาสีแดงที่เที่ยวตามหาไม่เจอขวัญตาสักที กรุงเทพเดี๋ยวนี้มันมีแต่สีแสงต้องอยู่รันทดหมดเรี่ยวหมดแรงตามหาแม่แดงที่ยังไม่เห็นจะเจอรีบกลับเถิดนามามุงหลังคาด้วยกันไม่ต้องอายกันก็มีแต่ฉันกับเธอกลางคืนนอนฝันกลางวันนอนเพ้อดึกดึกละเมออีตอนน้ำค้างมันลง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 
ฮัลโหลฮัลโหล ให้จบก่อนนะคะ โอเคสวยงามค่ะ